พาไปดูนาทีชีวิตของผู้ชายคนนี้กันหน่อย ขี่มอเตอร์ไซค์ปรีเข้ามาในวัด แล้วก็จะมีกระบะขับตามมาฮะคุณผู้ชม เหมือนเขาหนีอะไรมา และเราก็ทราบในเวลาต่อมาคือหนีกระบะคันนี้นี่แหละ
อืม
มอเตอร์ไซค์ล้มนะฮะ แล้วก็วิ่งหนีต่อ
อู้
ฝั่งที่ขับกระบะมาก็วิ่งตาม2 ต่อ 1 ในวัดเลย ไก่ยังวิ่งหนีเลยอะ เนี่ยเกิดอะไรขึ้นอะ คุณผู้ชมครับ เขาถูกทำร้ายร่างกายด้วยนะฮะ
โอ้โหดีนะภาพที่วัดหนองปลือเขาจับได้พอดีนี่
เนี่ย นี่ โอ้
หนีปั๊บก็ตามแบบวิ่งไวคนก็ตกใจกันหมดเลยอ่ะคุณผู้ชม คือทางด้านของคนที่เขาวิ่งหนีที่ขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งเข้าไปหลบในกุฏิแต่ฝั่งชายที่มาจากรถกระบะก็ตามทันค่ะ
ครับ
ไปรุมทำร้ายแล้วมากกว่านั้นคือเห็นว่ามีเอาปืนจ่อที่หัวด้วยนะ โชคดีที่ในท้ายที่สุดอ่ะ มีพลเมืองดีเข้ามาเห็นทันค่ะ
ครับ
มันก็เลยได้ไม่มีการโป้งป้างอะไรขึ้น
ใช่
ฝั่งของรถกระบะน่ะสองคนนั้นน่ะเขาก็เลยหลบหนีหายไป
คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่8สิงหาคมที่ผ่านมานะครับพอคลิปนี้ปรากฏเราก็ต้องลงพื้นที่ไปถามหาความจริงกันหน่อยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อวานนี้ไปที่วัดหนองปลือครับ
ค่ะ
สอบถามกับทางพระปลัดเสมียนครับเจ้าอาวาสวัดหนองปลือท่านเล่าให้ฟังว่าณตอนนั้นท่านเจ้าอาวาสอยู่ในโบสถ์พอเดินออกมาจากโบสถ์ก็เห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์ล้ม แบบไม่ทราบสาเหตุสักพักมีคนวิ่งหนีแล้วก็มีคนวิ่งตาม เนี่ย ท่านเองก็ยังงงๆนะฮะแต่อีกหนึ่งคนที่เห็นแล้วก็พอจะเล่าให้ฟังได้แบบชัดเจนก็คือแม่ค้าขายลอตเตอรี่
อยู่ในเหตุการณ์เลยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นแล้วรถมอเตอร์ไซค์ขี่เข้ามาภายในวัด แล้วระหว่างนั้นเนี่ยก็เห็นทันตาเลยค่ะรถกระบะเหมือนขับไล่ตามมาพอดีอะค่ะพอฝั่งของรถมอเตอร์ไซค์ล้มผู้บาดเจ็บเขาก็วิ่งหนีเข้าไปฝั่งกระบะก็วิ่งไล่ตามแล้วก็เห็นจังหวะที่เขารุมทำร้ายกันด้วยนะคะลองฟังดูหน่อยค่ะ
รถกระบะหนูเห็นแต่รถวิ่งไล่กัน
อ่า
ตีกัน ไปกระทืบอยู่แค่ตรงนั้นหนูก็เห็นตรงนั้นแล้วหนูก็ไอ้นี่หนูไม่ค่อยเห็นละเอียดหนูตกใจแล้วหนูก็เลย <laughs> ไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่
คือตอนแรกเห็นเขายังไงที่ตอนแรกเลยตอน
ก็เห็นแต่ รถ สีขาว
อือฮึแล้วเป็นรถอะไรฮะ
ไป รถกระบะแต่จำยี่ห้ออะไรไม่ได้
อือฮึ อ่าฮะ
จำอะไรไม่ได้
อ่าฮะ
แล้วก็ วิ่งออกไป ทางโน้นไล่กันไปแล้วก็เห็นแต่วิ่งกันมา
เขาวิ่งอะไรไล่รถอะไร
คือทุกคนที่เห็นก็งงแหละครับมันเกิดอะไรขึ้น จนความจริงก็ปรากฏเพราะเมื่อวานนี้ฝากฝั่งของคนเจ็บเอาใบรับรองแพทย์ไปแจ้งความที่โรงพักสภ.หนองขามนะครับและเขาก็บอกกับตำรวจว่าผมน่าจะถูกลวงมา เนี่ยครับคุยกับผู้หญิงในแชท
ซึ่งก็คุยกันได้แบบสักหลักเดือนเท่านั้นเองแล้วก็เป็นเพื่อนที่ร่วมโรงงานเดียวกันแล้วพูดคุยปรากฏว่าเหมือนฝ่ายหญิงบอกให้เขามารับที่วัดเนี่ยแหละเขาก็เลยมาตามจุดนัดหมายแต่ปรากฏไม่เจอตัวผู้หญิง
ครับ
กลายเป็นเจอเนี่ยรถกระบะขับไล่ตามแทน
พอมาถึงปุ๊บก็ถูกทำร้ายร่างกาย
ค่ะ
จนฝั่งกระบะพอใจเขาก็หลบหนีไปเจ้าตัวก็เจ็บสะบักสะบอมนะฮะเขาบอกว่าน่าจะมาจากแชทนี้แหละลวงมาแล้วผู้ชายก็มากระทืบก็เดี๋ยวคงต้อง
ค่ะ
ไล่ดูภาพวงจรปิดนะฮะไปติดตามจับกุมตัวฝั่งกระบะทั้งสองคนมาให้ได้ คือใครกัน อาจจะเกี่ยวข้องกับปมชู้สาวหรือเปล่า ก็เดี๋ยวคงต้องสอบสวนกันต่อนะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ